แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซารายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
พวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
วันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมกันเลย
มีมาแจกแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเป็นเตาอเนกประสงค์ไฟฟ้าใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลนะคะง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะสแกน QR Code ส่งชื่อนามสกุลเข้ามาได้เลยส่วนไทยแซ่บในวันนี้เอาใจคนรักช็อกโกแลตกับงาน Sweet Mania ที่รวบรวมร้านดังมาให้ชิมกันไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ชวน chocolate lover มารวมตัวกันที่งานนี้ Sweet Mania 2022 ดื่มด่ำกับเทศกาลขนมหวานนานาชาติ ในคอนเซปต์ถนนสายช็อกโกแลต รวบรวม 10 ร้านช็อกโกแลตชื่อดังในกรุงเทพ รวมไปถึงร้านขนมนานาชาติ ที่ได้รังสรรค์ช็อกโกแลตมาเป็นเมนูสุดพิเศษกว่า 50 ร้านค้า มาให้คุณได้เลือกชิมช็อป งานนี้บอกเลยว่าสาวกช็อกโกแลตพลาดไม่ได้ ส่วนวันนี้ยกขนมอร่อยๆในงาน มาให้พิสูจน์ความอร่อยในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณอดิศักดิ์บางโมผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการตลาดศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
พี่อู๊ด
สวัสดีครับครับผม
พี่อุ๊ดค่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่างานนี้จัดมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ต้องบอกว่ามีโควิดมาเราไม่ได้จัดงานนี้มา2ปีนะครับปีนี้เนี่ยเป็นครั้งที่16ที่เราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 16เราจัดติดต่อยาวกันมา15ปีแล้วนะฮะสำหรับงาน
อืม ค่ะ โอ
Sweet Mania นะครับ
้
ซึ่งปีนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับปีนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่มากๆเราต้องบอกว่ามันเป็นงานเทศกาลขนมหวานนานาชาติที่เรารวบรวมร้านขนมชื่อดังทั่วกรุงเทพมารวมไว้ในพื้นที่เดียวกันคือที่ชั้น G ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ
โอ้ทั้งหมดเนี่ยกี่ร้านครับที่รวมมา
50 ล้านครับ
50 กว่าร้านเลย
50 ล้านใช่ใช่
แล้วคอนเซปต์ปีนี้ล่ะคะพี่อุ๊ดคะ
คือเยอะมาก
คอนเซ็ปต์ปีนี้เนี่ยเราเน้นโอเคเป็นงานขนมหวานนานาชาติก็จริงแต่เราเน้นวัตถุดิบที่ทำจากช็อกโกแลตนะฮะใช่
เพราะฉะนั้นถูกใจแน่ใครูเป็นสายช็อกโกแลต
ถ ก ถูกฮะงานนี้มาเลยครับเป็น chocolate trail เลยครับถนนช็อกโกแลตทั้งหมดในงานนี้นะ
โอ
โอ้โ
ครับ
้
หผมนี่อดใจไม่ไหวแล้วแนะนำหน่อยได้ไหมฮะสักร้านแรกก่อนเลย
โอเค โอเคเรามาดูร้านแรกนะครับร้านนี้จะเป็น
ครับ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตสดนะครับช็อกโกแลตสดจากประเทศเบลเยียมนะครับก็จะมีทั้ง
อืม
white chocolate เป็น dark chocolate หรือโมชะนะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบน้ำตาลก็เรามี
ค่ะ
low sugar พร้อมสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานนะครับ
โอ
เห็นบอกว่าลดน้ำตาลหวานน้อยลงไป
้
ใช
ถึง 80% เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
่ ใช่ครับ
ใช่
นี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะว่ากินช็อกโกแลตแล้วจะอ้วน
จะอ้วนอารมณ์ดีด้วยนะครับกินช็อกโกแลตแล้วอารมณ์ดีใช่
นะมีประโยชน์
ใช่จริงๆมีประโยชน์แล้วก็มีสาร
ฮะ
antioxidant ด้วยนะจริงๆแล้วในช็อกโกแลตเนี่ยแต่ต้องทานให้พอดีต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับฮะ
นี่ร้านแรกน่าสนใจมาก
ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตปั่นนะฮะช็อกโกแลต Slurpee นะครับอัน
อันนี้ต้องไปชิมในงานเพราะว่าปั่นตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวละลาย
ใช่ต้องไปชิมในงาน ใช่ <laughs> ต้องไปชิม
โอ้
เนาะ
สดๆนะครับอันนี้ฮะ
โอ
แล้วมันโอ้ยเป็น feel ประมาณก็คือแบบสดชื่น
้
ใช
ดื่มใน่งานได้เลยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ เป็นมูสอะไรอะฮะแบบ
น่าทานมากนะ
ปั่นสดๆเย็นชื่นใจแน่นอน
ใช่ปั่นสดๆใช่ครับ
เอาล่ะแต่ถัดมาครับที่
ต่อ
มีเฉพาะแค่ในงานนี้
ครับอันนี้จะเป็นโดนัทนะฮะจะเห็นหลากหลายนะฮะหน้าโดนัทมีหลากหลายแต่ว่าไฮไลท์ในงานเนี่ยจะเป็นโดนัทหน้าหมีนะครับ
โอ
ซึ่งโดนัทหน้าห้มีเนี่ยจะไม่มีทำที่ไหนนะฮะนอกจากในงานนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์คเท่านั้นนะครับ
น่ารักมากเด็กๆเห็นต้องแบบกรี๊ดกราดแน่นอน
ครับ
จะลองชิมไหมครับ
ดี
ชิม
โดนัทนะ
ครับ
แต่ว่าของป๊อปปี้ต้องเป็นช็อกโกแลตหน้าหมาเลย <laughs> น่ารักน่ารักอ่ะเลือกแบบน่ารักไปชิมสักชิ้นหนึ่ง
เฮ้ย น่ารักสิพี่ฝน นะ น่ารักที่สุดเลยวันนี้นะฮะน้องฉีดแอลกอฮอล์ที่มือแล้วด้วย
โอ้โห น่ารักจริง
แบลไหมครับแบลกรุบนะฮะ
ดูสีที่เลือกอุ้ย
เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะครับที่ชิมอยู่
โอ้แต่ดีนะคะอย่างเงี้ยเด็กๆมาเห็นนี่คือแบบตื่นเต้นอะ
ใช่ สีสันสดใสนะก็มีทั้ง
เนาะ
มีหน้าช็อกโกแลตต่างๆนะฮะมีโมชะก็มี
ค่ะ
white chocolate ก็มีนะฮะ
มีแมคคาเดเมียด้วยเนาะเบอร์รี่อะไรเงี้ยแล้วแต่เลยชอบรสอะไรหน้าตาอะไรเลือกได้หมดรสชาติเป็นไงคะคุณป๊อปปี้
ใช่
รสชาติคุณตอนแรกผมนึกว่าสีสวยแต่รสชาติจะมีความแบบไม่อร่อยแต่จริงๆนะ
อืม
แต่พอกินปุ๊บอร่อย
อืม
มีความเปรี้ยวมีความหวานมีความหอมของกลิ่นเบอร์รี่อ่ะแล้วผมรู้สึกได้ว่ามันมีความเป็นกรุบๆของเขาเรียกว่าเป็นมุกหรือเปล่าที่เราเห็นแบบเนี้ยที่เขาโรยลงมา
จริงๆมันคือน้ำตาลใช่ไหมคะมันคือตัวที่เป็นเหมือนเอามาแต่งเป็นมุกมันคือเม็ดน้ำตาลแหละ
ใช่ใช่เป็นมุก เป็นการตกแต่ง
อา
มันไม่ได้หวานโดดแต่รสชาติกลมกล่อมและอร่อยมาก
โอ๊ยดีจังเลยอะคือสวยด้วยแล้วก็อร่อย
ครับ
สายแบ๊วแบบผมเนี่ย
ด้วย
อันนี้ต่อไปเมื่อกี้ทานแล้วใช่ไหมฮะแล้ว
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมีน้ำช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นช็อกโกแลตชงนะครับอันนี้มาจากประเทศ
โอ้โห
ฝรั่งเศสนะครับสามารถที่จะซื้อกลับไปแล้วก็ไปชงเองเลือกรสได้เองว่าเราจะหวานมากหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อาแล้วแต่ว่าเผื่อใครชอบแบบไหน
อ๋อ
ใช
ยี่ห้ออะไรลองไปปรึกษาเขาได้ไปชิมได้
่ ได้ครับผม
โอ
จริงๆนะว่า chocolate lover ส่วนใหญ่เขาจะเลือกไปชงเองก็ใช้
้
ครับ
รสชาติอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับคนที่ชงเองไม่เป็นล่ะ
ใช่ อยากจะได้แบบชงแล้ว
ด้านหน้าเราแบบนี้
อันนี้แบบชงสำเร็จแล้วนะครับ
สำเร็จอุ้ย
ค่ะ
อันนี้จะ
เดี๋ยวนะผมตกใจกับรูปหน้าโลโก้ของเขามากมันยัง้ไงฮะอันนี้
โอ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตเป็นน้ำช็อกโกแลตนะครับซึ่งมีหลายรสตั้งแต่แบบหวานน้อยเข้มข้นมากหวานมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คือยี่ห้ออะไร ครับ
ค่ะ
ให้คุณน้องฝนลองชิมดูนะครับว่า
เออ
รสชาติเป็นยังไงแล้วบอกพี่ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นสำเร็จรูปนะครับเป็น
อืม
ครับ
สามารถไปซื้อในงานได้เลยนะครับสดชื่นไหมครับคุณฝน
และดีไซน์เขาน่ารักมากเพราะว่าดูสิฮะนี่คือวัยรุ่นนะผมบอกเลย
สดชื่น
ใช่ใช่
นะว่าเป็นครีเอทีฟมาเลยว่าแบบถ้าหวานมากก็จะมีความแบบแก้มแดงหน่อย
อ่า
แต่ถ้ามีความขมของกาแฟหน่อย
อืม
ก็มีหนวดเข้านะใช่
หนวดก็จะยาวหน่อย
อ๋อ
พี่ฝนเป็นไงกินหนวดขึ้นเลย
โอ้โฮเออหนวดขึ้นเลยไหม
<laughs> ยัง
คืออันนี้กินแบบเข้มแต่ไม่ได้เข้มมากเท่าไรแต่จะบอกเลยคุณผู้ชมขาใครที่เป็นสายแบบโกโก้หรือช็อกโกแลตอะห้ามพลาดร้านนี้เลย
ใช่
อืม
มันเข้มข้นแล้วก็แบบผสมกับนมของเขานะโอ้โฮชื่นใจ
ถูกต้องแล้วง่ายด้วยนะคืออร่อยปุ๊บก็จำหน้าเขาได้เลย
ใช่ ฮะ
นะแล้วก็สั่งกับเขาได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
และเห็นมีข้าง
อ่า อันนี้ก็ซื้อเป็นสำเร็จรูปไงครับ
ๆ
อืม
อันนี้เป็นช็อกโกแลตสำเร็จรูปสามารถซื้อแล้วก็กลับไปทานที่บ้านได้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
เออนะครับ
ส่วนข้างหน้าช็อกโกแลตนั่นก็จะเป็นวอลนัทนะครับเป็นเค้กวอลนัทนะครับซึ่งเค้กวอลนัทเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของถั่ววอลนัทแล้วก็
อืม
ค่ะ
ไส้ช็อกโกแลตเอยไส้สตรอเบอรี่เอยไส้
อืม
white chocolate อะไรอย่างเงี้ยก็มีหลากหลายไส้
อืม
โอ
นะครับ
แล้วไปทานในงานคือเขาทำร้อนๆเลยเนาะ
้
ใช่ใช่
อื้อฮืออร่อย
น่าทานมากแต่ว่าน่าทานแล้วมีน่ารักด้วยอยู่ข้าง
ฮะ อันนี้ก็ต่อไปก็เป็น
อืม
เขาเรียกอะไร
ๆโมจิเหรอฮะโมจิ
โมจิฮะเป็นโมจิแต่ว่าที่ไฮไลท์ในงานที่จะมีก็คือโมจิไส้ลาวาอันกล่องสีขาวนะครับ
อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นรูปร่างก่อน
ใช่อันนี้เป็นรูปร่าง
สำหรับน้องๆที่ชอบน่ารัก
น่ารักน่ารักใช่ครับ
น่ารักมาก
คิ้วๆสาย
ฮะ
น่ารัก
แบ๊วแบบผมอีกแล้ว
ฮะ
อุ๊ย
ส่วนข้างหน้าเนี่ยนะครับที่เป็น
อืม
ค่ะ
กล่องที่วางอยู่ด้านหน้าเลยนะฮะก็จะเป็นอันนี้เป็นโมจิลาวาใช่ครับ
ครับ โมจิลาวาใช่ไหมฮะ
ช็อกโกแลตลาวาใช่ไหมคะพี่
เป็นไส้ลาวาฮะเป็นโมจิไส้ลาวา
โอ้ เห็นบอกว่าอันนี้ก็มีเฉพาะในงานเท่านั้น
ช็อกโกแลต ใช่อันนี้ก็มีเฉพาะในงานนี้
ไปหาที่อื่นไม่มีนะ
ไม่มีครับก็เฉพาะในงานนี้ที่เขาทำขึ้นมาพิเศษนะฮะ
อ๋อนี่คุณป๊อปปี้ชิมแล้วเป็นยังไงข้างในไส้ลาวาของเขา
อื้อหือ อุ้ย อร่อยแบบหมดจดมากใช้คำว่ามันนวล มันนิ่มมันนุ่มและด้านในเป็นลาวาช็อกโกแลต
อื
อืม
แล้วมันไม่หวานอ่ะ
ม อืม
มันให้ความขมพอดิบพอดีที่พอกินกับโมจินุ่มๆปุ๊บเข้ากัน
ฮะ
ด
มากอร่อยีมากดี
อันเมื่อกี้โมจิอันนี้มาดูไดฟูกุบ้าง
มาไดฟูกุอันนี้ไดฟูกุช็อกโกแลตนะครับสอดไส้สตรอเบอรี่อันนี้ลูกใหญ่มากต้องบอ
อืม
ใหญ่มาก
กว่าใหญ่มาก
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงๆแล้วดู
โห
ฮะ
สิคะโอ้โฮช็อกโกแลตนี่คือแบบอื้อฮือ
น่าทานมากช็อกโกแลตล้วนๆนะครับอันนี้เป็น dark chocolate นะครับ
อา
อืมจริงๆสาย dark ต้องแบบพี่ฝนเลยนะ
ฮะ
ฮะ
เพราะแกชอบอยู่แล้วอย่างเมื่อกี้ดื่มก็จะมีความมีหนวดไง
จ้ะ
ฮะเป็นสายที่ชอบ
อยากไปงานนี้แล้วพี่อู๊ดเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
โอเคครับ ก็ในงานนี้นะครับถ้าเป็นชั้น G ฝั่งฟิวเจอร์เนี่ยก็จะพบร้านค้าทั้งร้านค้าขนมหวานเนี่ยทั้งหมดเลย
ค่ะ
อืม
พอเราข้ามไปฝั่งสเปลนะครับในฝั่งสเปลเราก็จะมีกิจกรรมสนุกสนุกคือเ
อื
อืม
ม
ราเตรียมพื้นที่ไว้ 400 ตารางเมตรนะครับสำหรับ
เออ
อืม
จัดสวนดอกทิวลิปนะฮะ
โอ้ถ่าย
ค่ะไปถ่าย
ในงานนี้ไปถ่าย
รูป
รูป
รูปกันในดอกทิวเรามีสวนดอกทิวลิปเนี่ยใหญ่มากใช้ดอกทิวลิปประมาณ
ครับ
2,500 กว่าดอก
โอ้โฮเยอะ
โอ้โ
นะ
มาก
ฮ
แล้วก็มีจุดถ่ายรูปซึ่งเป็นแบบว่าช็อกโกแลต magic photo นะครับเหมือนแบบว่าให้คุณไปเล่นเขา
ครับ
ค่ะ
เรียก action ได้เลย
อืม
อ
ว่าเหมือนแบบ
เออ
า
ว่าคุณเทจำลองคุณเทช็อกโกแลตจริงๆ
จำลองไหม
อ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นในห้อ
อืม
า
งขนมหวานจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
รวมไปถึงประติมากรรมช็อกโกแลตซึ่งเราทำเท่าขนาดตัวจริงอ่ะเราไปถ่ายรูปอ่ะเราก็
อ๋อแบบเราอย่างงี้เลย
ใช่ก็จะมีทั้งแบบเค้กเอยมีเขาเรียกอะไรช็อกโกแลตบาร์ที่เป็นรูป
อืม
ช็อกโกแลตเลยนะครับ
ค่ะแล้วมีแจกด้วย
แล้วก็สนุกสนุกก็คือไปแล้วก็ร่วมเล่นเกมสแกน
ค่ะ
QR code ในช็อกโกแลตนะฮะ
อืม
ย้ำนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 26 ก็คือวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 4 กันยายนนะครับที่ฟิวเจอร์พาร์คนะฮะวันนี้ขอบคุณ
วันใช่ครับ ได้
พี่อู๊ดมากๆเลย
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะวันนี้นะคะพี่บุชเขากลับมาจากเวียดนามแล้วเขาเลยได้สูตรเด็ดมาด้วยวันนี้จะมาทำปอเปี๊ยะสดเวียดนามเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
ผมกลับมาจากเวียดนามแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาแชร์สูตรวิธีการทำปอเปี๊ยะสดสไตล์เวียดนามกันครับมีขั้นตอนในการทำยังไงไปชมกันดีกว่าครับผม สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับนั่นก็คือแผ่นแป้งเวียดนามหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยครับผม เริ่มต้นนะครับจากการเทน้ำอุณหภูมิห้องลงไปในภาชนะที่มีลักษณะกว้างครับและนำแผ่นแป้งเวียดนามลงไปจุ่ม 5 วินาทีและนำมาพักที่เขียงได้เลยครับผมนำกุ้งต้มสุกลงไปตามด้วยขนมจีนส่วนผักที่นำมาใช้ผมใช้แครอทขูดฝอยพริกชี้ฟ้าแดงท่านผู้ชมจะใช้ผักชนิดไหนก็ได้เลยครับแต่แนะนำให้มีชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับผมหรือจะเพิ่มดอกไม้ทานได้ก็น่ารักไปอีกแบบ วิธีห่อก็ห่อง่ายมากเลยพับมุมเขาให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็นำมาวางพักใส่จานเสร็จเรียบร้อยเตรียมทานได้เลยครับเอ๊ะแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าครับผมได้ปอเปี๊ยะสดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มถั่วสไตล์เวียดนามกันดีกว่าครับน้ำจิ้มถั่วสไตล์เวียดนามก็ทำง่ายสุดๆครับนำกระเทียมไปผัดกับน้ำมันสักเล็กน้อยไม่ต้องให้เขาขึ้นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปได้เลยครับจากนั้นก็ตามด้วยเนยถั่วอันนี้เนยถั่วโฮมเมดของผมที่เราทำในรายการจำได้ไหมครับ คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ตามด้วยนมสดถ้วยเล็กๆครับผม แล้วก็เคี่ยวให้เขานะครับเป็นเนื้อเดียวกันใช้ไฟอ่อนๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซอสถั่วของเราเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยครับดีต่อสุขภาพคนเวียดนามเขาชอบทานผักอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมไปลองทำกันนะครับ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม
โอ้โฮเมนูพี่บุชทำคือแบบน่ากินมากแล้วดูทำไม่ยากด้วยเนาะเดี๋ยวลองไปทำตามดีกว่า
จริง จริงค่ะพี่ฝนแต่ตรงเนี้ยอาหารเหนือค่ะอาหารเหนือแต้ๆเลยเจ้าอ่ะร้านไส้อั่วเห็ดถอบย่างถ่านลำไยตราแม่เปีย
อ้อ อื้อฮือ
บอกเลยว่าเมนูเด่นของเขาเลยก็คือไส้อั่วเห็ดถอบเนี่ยแหละเพราะเราสามารถสั่งแล้วทานได้ตลอดทั้งปีด้วย
อ๋อ เหรอ
โอ้
ดี
สดใหม่ไร้สารกันบูดพี่ฝนต้องลองชิมดูปกติเราก็จะกินเป็นไส้อั่วหมูอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ไส้อั่วเห็ดถอบ
อืม ชิมหน่อยชิมหน่อยชอบกินมาก อืม
บอกเลยว่าร้านเนี้ย
อ
เด็ดจริง
ื ม
นะเป็นไงพี่ฝน
อืม กรุบๆของเห็ดถอบ
ใครชอบเห็ดถอบบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆเนี่ยพร้อมส่งทั่วประเทศแล้วแพ็คแบบนี้แพ็คสุญญากาศส่งได้แบบทั่วประเทศไทยเลยนอกจากนั้นแล้วนะคะยังมีเมนูอื่นๆของเป็นอาหารเหนือนะนี่ไก่นึ่งอันนี้จะเป็นไก่นึ่งเมือง
อืม อืม
แล้วก็มีด้านนี้เป็นแอปอ่องอ้อ
อื
เนี่ยแต่ละอย่างคืออาหารหาทานยากทั้งนั้น
ม จริง
โอ้โหดูสิครับ
เหนือแท้ๆเลย
เหนือแท้ๆจริงๆนอกจากนั้นแล้วทางด้านนี้คืออ่องปูพี่ฝนอยากลองชิมอ่องปูไหม
อุ๊ย อยากชิมมันคือไข่ปูหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ใช่ไหมนี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสั่งไปอ่ะแนะนำว่าให้ใส่ในไมโครเวฟประมาณ10วินาทีนะคะเขาบอกว่ามันจะหอมแล้วได้รสสัมผัสนุ่มละมุนเหมือนกินสดๆใหม่ๆเลย
อืม อืม
อันนี้ขนาดว่าไม่ได้ใส่ไมโครเวฟนะเย็นแล้วนะยังอร่อยเลยอ่ะ
เหมือนเรากิน เหมือนกินมันปู
เหมือนมันปูไหม
อร่อยมากมันน่าจะเป็นมันปูมั้ง
จริงๆอ่ะต้องกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยยิ่งเด็ดเลยค่ะนอกจากนั้นแล้วทางด้านนี้ก็มีแคบหมูทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแล้วต้องกินคู่กับน้ำพริกหนุ่ม
อร่อยมาก อืม อืม อืม
ต้องกินคู่กับน้ำพริกหนุ่มเท่านั้นแล้วก็ข้าวเหนียว
อื
แบบนี้บอกเลยว่าฟินแน่ๆนะคะจะบอกว่าวันนี้ฟังดีๆมีโปรโมชั่นค่ะจะซื้ออะไรก็ได้นะถ้าซื้อ5แพ็คจะส่งให้ฟรี
ม 5แพ็กส่งฟรี
5แพ็คส่งฟรีนะคะส่งแบบแช่เย็นด้วย
อา
นี่คุ้มมากแต่ถ้าวันนี้ซื้อ10แพ็คแถมฟรีอีก1แล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยโอ้โหคุ้มมากเลยอ่ะใครอยากกินอาหารเหนือแท้ๆนะบอกเลยว่าร้านนี้ค่ะร้านไส้อั่วเห็ดถอบตราแม่เปียนี่แหละที่สุดแล้วค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วนะคะแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอาละครับถึงช่วงแจกของรางวัลให้คุณผู้ชมฮะ
อุ๊ย อันนั้นคืออะไรที่
กินปุ๊บอร่อยปุ๊บจนหนวดขึ้นเลยฮะทีเดียว
นั่นหนวดโอ๊ย
เป็นไงนี่หนวดผมเองฮะแต่ว่าเอาโลโก้เขามาแปะเล่นๆฮะสนุกดี
โอ๊ย มาผู้โชคดีวันนี้ค่ะคุณแววรัตนาค่ะ
อ่ะ เอาละครับผมต้องบอกแบบนี้นะฮะว่าเวลาผมทำอะไรแบบนี้ทีมงานชอบครับเขาจะบอกว่าทำเลยป๊อปปี้ดีค่ะดีไม่เคยห้ามกันนะฮะวันนี้ก็เลยเอามาแปะเล่นๆฮะเพราะว่าโกโก้เขาอร่อยจริงที่สำคัญครับผมใครที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อเข้ามานะครับส่งเข้ามาได้เลยครับวิธีการง่ายมากเพียงแค่สแกน
อืม
QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่อในกล่องนี้เราล้วงจับเข้าไปได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะตรงนั้นมีขนเยอะไหมอยากแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยากดึงอย่างเงี้ย
โอ้ย พี่บอลเนี่ย โอ้ยโอ้โห มันเหนียว
อ๋อ
แล้วน้องแล้วพี่ดึงนี่โอ้โหกลายเดี๋ยวขนเขาเรียกหนวดจริงๆผมหลุดนะทำไงอ่ะนี่อุตส่าห์เลี้ยงไว้โถ่เอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอาน่ะ
โอ้ยรับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณแววรัตนาโทรมาจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
อยู่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประจวบพี่วันนี้โทรมาหาแจกรางวัลนิดนึงรับไหมจ๊ะ
โอ้โห
รับค่ะ
รับค่ะรับค่ะแบบนี้ก็เอาไปเลยค่ะเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ขอบคุ้ณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ดีใจจังเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเอาคุยกับคุณป๊อปปี้หน่อยไหมคะ
พี่แววรัตนาครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะไปหาที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวไปนั่งกินปิ้งย่างด้วยกันนะครับ
มาแถวกะโหลกนะคะ เขากะโหลก
อ๋อ
เขากะโหลกอ๋อได้เลยครับไม่มีปัญหา
แล้วพี่แววรัตนาชอบช็อกโกแลตไหมคะ
ชอบค่ะ
อุ้ยงั้นเดี๋ยวถ้ามากรุงเทพต้องมาเลยเนาะ
ถูกต้อง
มางานช็อกโกแลตเนี่ยแหละ
Sweet Mania
ใช่
นี่ที่ฟิวเจอร์พาร์ค
อ่า
ที่ฟิวเจอร์พาร์คเผื่อแวะมานะคะพี่
นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
จะถามพี่เขาแล้วว่าชอบช็อกโกแลตและชอบผมไหมกลัวรับไม่ได้ไงแต่เขาตอบมาไม่ชอบค่ะเศร้าเลยเอาล่ะวันนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามละครครับกับสัตยาทิฏฐานฮะและละครเย็นอ้ายข่อยฮักเจ้า
เขา <laughs> ค่ะ และคืนนี้กับคือเธอค่ะ
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า